ถุงพลาสติก ขวดแก้ว และซองขนมที่ว่างเปล่าถูกทิ้งไว้บนถนน ขึ้นตัวอักษร สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริง ที่ห้องเรียน เด็กนักเรียนหลายคนนั่งขีดเขียนบนกระดาษพร้อมชำเลืองมองโต๊ะข้างๆ หน้ากระดานเขียนว่าซูเปอร์ฮีโร่ที่ฉันอยากเป็น เด็กชายคนหนึ่งรูปร่างอ้วนท้วมเสื้อนักเรียนปักตัวอักษรทปเด็กชายพรชัยสุขยอด เขาบรรจงวาดบางอย่างลงบนสมุด เขาเหลียวหลังสายตาจับจ้องไปที่ประตู ที่ทางเดินอาคารเรียน ครูผู้หญิงสวมเสื้อเชิ้ตรวบผมตึงนั่งตรวจงานภาพวาดภาพแรกให้7คะแนนเต็ม10รูปต่อไปมนุษย์แม่เหล็กให้6คะแนน ถัดมารูปยอดมนุษย์หยุดเวลาให้7คะแนน เปลี่ยนแผ่นหุ่นยนต์ทำการบ้าน เปลี่ยนแผ่น ยอดมนุษย์ขยะ เธอขมวดคิ้วหยิบกระดาษขึ้นมาดูลายมือชื่อเด็กชายพรชัยสุขยอด ที่สะพานพรชัยวิ่งอย่างเร่งรีบ ครูถือภาพวาดเดินไปยังห้องเรียนที่มีเด็กนักเรียนวิ่งเล่นและกวาดพื้นอยู่
นี่พวกเธอ พรชัยอยู่ไหนน่ะ
เด็กชายคนหนึ่งก้มหน้าขมวดคิ้ว
มาทำเวรที่เหลือแล้วครับครู
หมายความว่าไง
มึงไปบอกครูเขาทำไม
เด็กหญิงผมประบ่าตบหัวเด็กชาย ที่ถนน พรชัยวิ่งตรงมาแล้วหยุด ย้อนกลับไปหยิบซองขนมบนถนนทิ้งลงถังขยะ พรชัยหันกลับทางเดิม เขารีบวิ่ง กระเป๋าเป้รั้งท้ายส่ายไปมา เขาหอบและหยุดดูที่ถนนอีกสาย หญิงกวาดขยะรูปร่างใหญ่ใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวกวาดเศษขยะริมถนน
แม่ มาแววมาแวว
ที่พรชัยไม่อยู่อ่ะ เพราะมันอะไปช่วยแม่มันทำงาน
กลับไปทำงานบ้าน กวาดด้วยกับแม่ เราจะได้กลับบ้านพร้อมกันไง
พรชัยหยิบไม้กวาดจากมือของแม่และลงมือกวาดถนน แม่ของพรชัยนั่งพักและเปิดฝายาหม่อง
แม่ปวดอีกแล้วเหรอ
ที่ห้องเรียน
เมื่อปีที่แล้วอ่ะแม่มันอะถูกรถชน
พรชัยคุกเข่าทายาหม่องบนหัวเข่าของแม่ที่มีรอยแผลเป็นผ่าตัดขนาดใหญ่พร้อมนวดขา แม่ของพรชัยก้มลงมองและถอนหายใจ ที่ทางเดินอาคารเรียน ครูนั่งลงมองภาพวาดซูเปอร์ฮีโร่ยอดมนุษย์ขยะ พรชัยสวมหมวกฟางลายมือเขียนว่าเป็นหมวกที่คอยปรับอุณหภูมิและชุดเกราะเรืองแสงทำงานอัตโนมัติ เขาสวมเสื้อกั๊กในภาพวาดถุงมือตัวอักษรเครื่องมือสื่อสาร พรชัยสวมถุงมือผ้าในภาพวาดไม้กวาดไม้กวาดพลังนาโน พรชัยสวมชุดเช่นเดียวกับภาพวาดยอดมนุษย์ขยะ รถยนต์แล่นผ่านอย่างฉับพลัน ลายมือเขียนว่าปกป้องแม่จากอันตราย พรชัยถือไม้กวาดในท่าป้องกันมองตาขวางใส่รถยนต์ที่ขับผ่านไป ครูใช้มือเท้าคาง กวาดสายตามองภาพวาดนั้น ลายมือเขียนว่าพาแม่กลับบ้านอย่างปลอดภัย แม่ยิ้มมองพรชัย พรชัยยิ้มยิงฟันตอบ ครูยิ้มออกมาและส่ายหน้าเล็กน้อย เอี้ยวหน้าน้ำตาคลอ ให้10คะแนนเต็ม พรชัยก้มหน้าก้มตากวาดขยะริมถนน แม่นั่งยิ้มมองที่ม้านั่งข้างๆ ขึ้นตัวอักษรเพราะเรื่องดีๆเกิดขึ้นทุกวัน ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต